สวัสดีครับวันนี้เข้าครัวอีกวันครับ คลิปนี้พาทุกท่านมากิน เมนูวัยห้าสิบบวกนะครับ ใครไม่เคยกินนี่ โอ้คิดว่าน้อยนะครับ แกงปลากระป๋องครับใส่วุ้นเส้นนะครับ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นมาดูมาดูเครื่องปรุงมันหน่อย มีหอมหัวแดงนะครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีหอมนะครับหอมหอมบัวนะครับแล้วก็ ผักอีตูนะครับผักอีตูหรือใบแมงลักนั่นแหละครับ พระเอกของเราก็คือปลากระป๋องนะครับเน้นสามแม่ครัวเลยตัวนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้ยี่ห้อนี้ดั้งเดิม วุ้นเส้นตาสายฝนเลย เนี่ยเพิ่มเติมนะครับผมจะใส่พริก อ่าพริกลาบพริกลาบที่ผมทำไว้เข้าตู้เย็นไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู พริกลาบตัวนี้มันจะมีความหอมของไอ้นั่นนะครับ ทำไว้แล้วก็เก็บไว้ตัวนี้ทำไว้เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใส่หลายอย่างครับผัดเผ็ดหมูป่าผมก็ใส่นะครับ ลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่ ลาบปลาผมก็ใส่นี่แหละพริกลาบนะครับ พริกลาบเนี่ยมันจะมีความหอมมีความหอมของมะแข่นนะครับผมชอบอาหารสุด สุดเหนือด้วยมีมะแข่นด้วยด้วยนะครับผมก็จะ เอาพริกลาบเนี่ยตักออกให้ดูพริกลาบประมาณประมาณใส่ประมาณไหนดี มันมีกระเทียม ข่าตะไคร้อันนี้ผมก็เสริมนะครับแต่พริกลาบนี่ผมจะไม่ใส่พริก ผมจะไม่ใส่พริกสดแกงปลากระป๋องตัวนี้ผมจะใส่พริกลาบ พริกลาบประมาณนี้เลยผมใส่ ทีนี้ผมเก็บไว้นะ เราจะไปต้มน้ำให้เดือดกันนะครับทีนี้ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงเลย เตรียมเนี่ยเอาลง เดือดบ้างไม่เดือดบ้างก็ใส่ลงไปเลยครับ ไอ้ส่วนวุ้นเส้นเนี่ยใครจะตัดไม่ตัดก็ได้นะครับผมผมไม่ตัดนะฮะ ใส่ไปเลย ไปสามห่อเลยนะครับ ปลากระป๋องสองป๋องแต่วุ้นเส้นสามสามห่อ น้ำ ยังไม่ใส่เกลือนะครับ ใครจะใส่ปลาร้าด้วยก็ได้รสดีหน่อยนึงก็ได้เราใส่ปลากระป๋องก่อนค่อยชิมอีกที ใส่เกลือเข้าไปสักหน่อยนะครับ เกลือ แล้วก็ตามด้วย เราจะใส่รสดีนะครับสักหน่อย รสดีพอประมาณนะ แล้วก็ใส่ ขาดไม่ได้ก็คือ ชูรสครับชูรส ชูรสหน่อย ก็ปลากระป๋องนะครับผม ปลากระป๋องเนี่ยผมไม่ไม่ต้องคนนะครับ โอ้โห เทสดๆเลยครับ ออกมาเนี่ยโอ้ย เพียบเพียบเลยแค่นี้ ไม่ใส่ปลาร้าหน่อยนึงนะครับใครจะใส่ก็ ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมจะใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่ง ความกลมกล่อม เราก็ปล่อยต้มไปสัก แต่ว่าให้เส้นมันเปื่อยๆนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม ทำกินแล้วรู้สึกอร่อยลิ้นอร่อยปากก็ ปรุงรสตามใจชอบครับบางคนก็ชอบเค็ม ชอบหวานชอบเปรี้ยวนะครับชอบเปรี้ยวใส่ก็ใส่น้ำมะนาวไป แต่ว่าเส้นมันคงจะเดือดแล้วก็ นี่เลยนะครับ หอมบัวครับหอมบัว ต้นหอมหรือหอมบัวนะครับใส่ลงไป ตอนนี้ก็ให้ต้นหอมมัน มันเปื่อยสักนิดนึง กะว่าเราจะพอนะครับปรุงเสร็จ กะว่าได้ที่แล้วเราจะเอาไอ้ ใบแมงลักหรือผักอีตูลงไปนะครับ ใครชอบเกลือก็ใส่เกลือได้นะ ใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับไอ้เรื่องใส่นะ ตอนสุดท้ายนะครับผักอีตูนะครับผักอีตูลงไป ปิดไฟครับผม ปิดไฟปิดหม้อปิดฝา นะ แค่นี้ก็เป็นเมนู อะไรนะ ปลากระป๋องแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นเส้นก็กำลังจะ เปื่อยไหมเนี่ยเหนียวนุ่มไหม ปลาตัวใหญ่ๆเมนูทำง่ายครับวัยห้าสิบขึ้นเราจะรู้ดีเมนูนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับผมแซ่บๆนำกันครับสวัสดีครับ